สวัสดีครับ พี่น้อง FC มื้อนี้อากาศเริ่มจะเข้าสู่ภาวะปกติแล้วครับ หลังจากที่พายุโซนร้อนจามีเข้ามาหลายมื้อละนะครับ มื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ 28 นะครับ พอดีความกดอากาศสูงก็กำลังสิเข้ามานะครับ มื้ออื่นมื้อฮือนะครับ ก็ฝนฟ้าคะนอง ฝนจามีก็คือสิเบิดละ เพราะว่าขึ้นไปทางหยังก็ทางเวียดนาม ทางลาว ลงไปฟิลิปปินส์นะครับ ครับ แต่ความเสียหายที่เกิดขึ้นพี่น้องก็หลายเติบอยู่นะครับ ส่งผลเข้าป่านาน้ำ นี่ครับ ความเสียหายที่เกิดขึ้นจามีนะครับ ล้มระเนระนาดข้าว พี่น้องเอ้ย ข้าวบ่ทันได้ก้มนะครับ เพิ่งจะออกรวง บ่ทันได้ก้ม บ่ทันได้เม็ดบ่ทันได้ตึงนะครับ ก็เกิดความเสียหายพอสมควรนะครับ ก็ยังดีที่ว่าเพิ่นบ่ท่วม เพิ่นแค่ล้มซื่อๆ ก็ยังมีโอกาสที่จะมีโอกาสตึงนะครับ มีโอกาสตึงได้นะครับ นี่เป็นข้าวพันธุ์ กข 6 นะครับ พันธุ์ กข 6 ข้าวเหนียวครับ เบิ่งติพี่น้อง แต่เสียดายมันหวั่นปึดๆ ทั้งลมทั้งฝนนะครับ เข้ามา แต่ยังดีมีแต่ข้าวตัวสูงล้มนะครับ ข้าวตัวต่ำบ่ล้ม ข้าวต้นเตี้ยบ่ล้มพี่น้องนะครับ กว่าเนี่ยเบิ่งท้องฟ้า ตอนนี้ก็ยังยิ้มอยู่พี่น้อง ยังยิ้มอยู่ ท้องฟ้ายังยิ้มอยู่ ฝนบ่แม่นท้องฟ้า ฝนยังยิ้มอยู่ครับพี่น้อง ถ้าพูดก็เป็นทางด้านตะเวนออก นี่ยังยิ้มอยู่ มื้ออื่นนะครับ มื้อนี้คือสิออกแล้วครับ จามีนะครับ มื้ออื่นเช้า ความกดอากาศสูงมาฮอด อากาศก็สิเริ่มเย็น อุณหภูมิก็สิลดลง แต่ว่าเบิ่งฮวงข้าวเป็นตาออนซอนนะพี่น้อง ฮวงข้าวงามนะครับ ความยาวก็ประมาณ 20 กว่าเซนนะครับ ความยาวประมาณ 20 กว่าเซนนะครับ ฮวงข้าว ซุมนี่ใกล้ๆ นี่ อยู่ใกล้ไก่ครับ ไก่กินเบิดพี่น้อง ไก่กินเบิดนี่ ยาว 20 กว่าเซนอยู่ครับ เม็ดใหญ่พอสมควร เม็ดหนาอยู่นะครับ ข้าว กข เป็นข้าวพันธุ์หอมนะครับ หอมจักหน่อยพี่น้อง ยามนึ่งหอม แต่ว่าน้ำตาลหลายพี่น้อง บ่เหมาะกับผู้เป็นเบาหวานปานใดนะครับ เป็นโรคเบาหวานบ่เหมาะปานใดกับข้าว กข 6 ครับ จั่งใดก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่ติดตามชมช่องพ่อใหญ่กีkonpataiban ขอบคุณกำลังแรงใจ ขอบคุณคอมเมนต์ ขอบคุณคำติชมนะครับ โดยเฉพาะพี่น้องทางประเทศไทยเฮา หรือว่าทางพี่น้องทาง สปป.ลาว ที่มานะครับ ที่มากดไลค์กดแชร์ให้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม